สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเมธบัณฑิตนะครับ
สวัสดีครับ ผมพัชระคงเมืองครับ
ผมวัฒพล เรืองศิริครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอแอปพลิเคชัน AIRLINE นะครับ
ครับ จุดเริ่มต้นของแอปพลิเคชัน AIRLINE
สำหรับจุดเริ่มต้นแอปพลิเคชัน AIRLINE ของผมนะครับ คือปัญหาได้เกิดขึ้นกับการที่เราลงไปบริการลูกค้าหน้างานจริงๆ ซึ่งพบว่าการเลือกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่แตกต่างกันและราคาที่ไม่เหมือนกันทำให้เราเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรครับ ผมจึงคิดแอปพลิเคชัน AIRLINE ขึ้นมา เพื่อที่จะรวบรวมเครื่องปรับอากาศทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และสามารถเปรียบเทียบราคาได้ภายในแอปพลิเคชันแอปเดียว ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการทิ้งงานของช่าง เพราะช่างที่มาบริการให้ลูกค้า เป็นช่างที่ผ่านการรับรองจากสถาบันฝึกอบรมวิชาชีพ และมีจรรยาบรรณของผู้ให้บริการครับ
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ 5W1H กันเลยครับ
Who กลุ่มลูกค้าทั่วไปที่มีอยู่ในวัยทำงาน และผู้สูงอายุที่มีเงินเพียงพอในการใช้จ่าย และต้องการซื้อเครื่องปรับอากาศ 2. What อะไรที่ทำให้ลูกค้าต้องการเข้ามาซื้อแอร์ในแอปพลิเคชัน AIRLINE 1. ราคาจำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพและตรงปก 2. ลูกค้าสำคัญเสมอ เมื่อสินค้ามีปัญหาหรืออุปกรณ์เครื่องปรับอากาศทำงานผิดปกติ เราจะส่งช่างไปดูแล 3. Where ลูกค้าสั่งซื้อเครื่องปรับอากาศได้จากแอปพลิเคชัน AIRLINE 4. How ทำอย่างไรให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าได้อย่างรวดเร็ว 1. ภายในแอปพลิเคชันได้จัดลำดับเครื่องปรับอากาศไว้หลายยี่ห้อ ให้ลูกค้าได้เลือกเปรียบเทียบราคาได้ 2. สอบถามและตรวจสอบให้แน่ใจก่อนสั่งซื้อสินค้า สามารถติดต่อช่างที่มีประสบการณ์ ที่ให้คำปรึกษาลูกค้าอยู่ตลอดเวลาได้ 5. Why ทำไมต้องเป็นแอปพลิเคชัน AIRLINE คุณภาพของสินค้าและความปลอดภัยต่อการใช้ในที่พักและหลังการขายอย่างใส่ใจลูกค้ามากที่สุด
หัวข้อ SWOT นะครับ
SWOT แอปพลิเคชัน AIRLINE มีเครื่องปรับอากาศให้เลือกทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สามารถเปรียบเทียบราคาสินค้าจากร้านค้าอื่นๆได้ในที่เดียว การรับประกันสินค้าที่ยาวนานขึ้น W จุดอ่อน มีคู่แข่งเยอะ สินค้าที่มีราคาแพงขึ้น O โอกาส มองหาช่องทางหรือมุมใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อนำมาพัฒนาแอปพลิเคชัน แนะนำร้านค้าอื่นได้เพื่อเข้าถึงบริษัทชั้นนำ T อุปสรรค ต้นทุนในการปรับปรุงแอปพลิเคชัน การหาช่างที่มีความชำนาญและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ และการหาเงินทุนสำรองเมื่อเจอภาวะวิกฤต
หัวข้อ 8P ครับ
Product AIRLINE เป็นแอปพลิเคชันที่รวมเครื่องปรับอากาศที่จัดจำหน่ายทุกชนิดทุกยี่ห้อ 2. ราคา ราคาจะอยู่ที่ 300-1,000 บาท โดยปริมาณทีมงานช่างที่ติดตั้งนั้นๆ จะบริการและให้คำปรึกษาต่างๆ จากลูกค้า 3. การจัดจำหน่ายแอปพลิเคชัน AIRLINE สามารถติดตั้งผ่าน iOS และ Android ลูกค้าที่มีสมาร์ทโฟนสามารถเข้าไปติดตั้งใน Play Store และ App Store ได้ ทำการดาวน์โหลด และใช้บริการตามที่ลูกค้าต้องการได้ 4. โปรโมชั่น จัดให้มีส่วนลดค่าสมัครของแอปพลิเคชันในครั้งแรกเมื่อลูกค้าสมัครผ่านแอปพลิเคชัน AIRLINE จะเปิดให้เข้าบริการใช้ฟรี 1 เดือน 5. Publication จัดทำโฆษณาสั้นๆเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน เพื่อให้สะดวกรวดเร็วในการสมัคร 2. ลงพื้นที่เพื่อสมัครแอปพลิเคชัน ให้กับร้านค้าทั่วไป โดยมีข้อเสนอให้ใช้บริการฟรี 1 เดือนแรก และนำรีวิวจากการใช้แอปพลิเคชันที่ลูกค้ารีวิวมานำเสนอ 6. Packaging การจำหน่ายสินค้าไปถึงลูกค้าต้องคำนึงถึงความรวดเร็วและปลอดภัยสินค้า และบริการ 7. พนักงาน การขายแอปพลิเคชัน AIRLINE กับการใช้อาจจะดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน กับแอปขายสินค้าอื่นทั่วไป แอปพลิเคชัน AIRLINE ของเรามีทีมงานช่างมืออาชีพ ไว้บริการลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง สามารถสอบถามและตัดสินใจก่อนซื้อสินค้าได้ 8. อำนาจหรือ Power กำหนดให้ร้านค้าจัดโปรโมชั่นราคาสินค้าในทุกๆเดือน 2. การสั่งซื้อสินค้าทุกๆครั้งจะมีคูปองไว้สะสมในราคาการซื้อครั้งถัดไป 3. แอปพลิเคชัน AIRLINE ของเราจะมีจัดส่วนลดและแลกแจกแถม เช่น ซื้อแอร์ 1 ตัว รับฟรีสินค้า 3 ชิ้นในราคา 200 บาท เป็นต้นไป
ข้อ STP ครับ
STP การแบ่งกลุ่มเป้าหมาย 1 แอปพลิเคชัน AIRLINE เหมาะกับลูกค้าทุกๆคนทั่วไป แต่การซื้อเครื่องปรับอากาศนั้นจะจำเป็นบุคคลที่มีกำลังในการซื้อหรือคนมีเงิน คนที่มีรายได้ประจำ เช่น พนักงานบริษัท พ่อค้าแม่ค้า เป็นต้น 2 กลุ่มร้านค้าที่เข้าร่วม 3 สื่อโฆษณาจากสินค้าอื่นๆ STP การ เลือกกลุ่มเป้าหมาย 1. กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังในการซื้อเครื่องปรับอากาศจะอยู่ในช่วงวัยเริ่มทำงาน ไปถึงวัยที่เกษียณอายุแล้ว ที่มีรายได้จากเงินเดือนจากการประกอบกิจการ และค่าสวัสดิการต่างๆ 2. กลุ่มผู้รับเหมาช่างไฟ เจ้าของโครงการที่รับจัด สร้างอาคารที่พักหรือสถานที่ต่างๆ STP การวางตำแหน่ง การจัดตำแหน่งของแอปพลิเคชัน AIRLINE ให้มีประสิทธิภาพ นั้น นอกจากการนำเสนอโปรโมชั่นและคูปองส่วนลด มาดึงดูดลูกค้าแล้ว แอปพลิเคชัน AIRLINE การสร้างเครือข่ายไปเรื่อยๆ ลูกค้าจะต้องเจอพบเห็นแอปพลิเคชัน AIRLINE จากเว็บไซต์ต่างๆ ของผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศ และทุกช่องทางที่มีการโฆษณาหรือนำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าใดๆที่เข้าร่วมในแอป AIRLINE โดยการใช้แอป AIRLINE ไปเพิ่มช่องทางการ ขายสินค้า ให้กับบริษัท ผลิตเครื่องปรับ
ที่ผลิตเครื่องปรับอากาศ ยี่ห้อดังๆ แบรนด์ชั้นนำต่างๆ โดยมีข้อตกลงที่เป็นธรรม ที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขและข้อกำหนดตามแอปพลิเคชันที่เราได้กำหนดไว้ ต่อไปจะเป็นวงจรผลิตภัณฑ์นะครับ
ช่วงแนะนำ 1. ในระยะเปิดตัวระยะแรกแอปพลิเคชัน AIRLINE ทำยอดขายได้ไม่ดีนัก เพราะเป็นแอปน้องใหม่ ลูกค้าบางกลุ่มคงไม่มั่นใจ และยังไม่ยอมรับ และไม่กล้าที่จะใช้บริการ 2. เพิ่มต้นทุน ในการจัดทำโฆษณาผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่มีอยู่ปัจจุบัน โดยเน้นจุดเด่นไม่เหมือนใคร นำสิ่งแตกต่าง จากเจ้าอื่น มานำเสนอให้เห็นผ่านสายตาลูกค้าในระยะก่อนที่จะเปิดแอปอย่างเป็นทางการ 3. การเปิดใช้ บริการในช่วงแรก จะเน้นในเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้รู้จัก ลูกค้าได้มากที่สุด พร้อมกับโปรโมชั่นประสิทธิภาพ สิทธิ พิเศษต่างๆ ไว้ ให้กับการสมัครเข้าร่วมจากร้านค้าคูปองส่วนลดสำหรับลูกค้า ช่วงเติบโต 1. หลังจากเข้าสู่การตลาดได้ระยะแล้ว สักระยะแล้ว แอปพลิเคชัน AIRLINE ที่เป็นที่รู้จักของลูกค้าใช้มือถือ สั่งซื้อสินค้าผ่านแอปออนไลน์ 2. ในระยะที่มีทั้งคูปองและส่วนลดเยอะแยะมากมายทำให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้น และเกิดการซื้อซ้ำหรือปากต่อปาก 3. การให้บริการคำแนะนำและติดตั้งจากช่างมืออาชีพใส่ใจลูกค้าอย่างคุณภาพตามความต้องการ ได้สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าอย่างมาก
และมาถึงจุดอิ่มตัวนะครับ จากที่ทางร้านค้าได้จัดโปรโมชั่นอย่างหนักหน่วงในช่วงแรก จึงทำให้แอปพลิเคชัน AIRLINE ได้สร้างประสบการณ์ในการซื้อเครื่องปรับอากาศในรูปแบบใหม่ และมีการทำยอดขายไว้สูงมาก ซึ่งส่งผลให้แอป AIRLINE มีรายได้และยอดขายจากทางร้านค้ามากพอสมควร แล้วก็มาถึงช่วงถดถอยนะครับ ช่วงนี้การซื้อขายภายในแอปก็จะลดลง ร้านค้าก็ไม่สามารถที่จะนำโปรโมชั่นมาดึงดูดลูกค้าได้อีก ทุกๆร้านตอนนี้ใช้กลยุทธ์ดึงลูกค้าในตอนแรกหมดแล้วครับ ณ เวลานี้เครื่องปรับอากาศภายในแอปดูเหมือนว่าจะทำยอดขายไม่ได้เลย ทางร้านค้าก็ไม่พร้อมที่จะจัดโปรโมชั่น และเราเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน ก็ได้เตรียมแผนสำรองไว้แล้ว
หัวข้อ แผนสำรองฉุกเฉินครับ
ครับเพื่อนๆ และตอนนี้รู้สึกว่าแอปพลิเคชันของเรา จะมีรายได้ลดลงลูกค้าลดลง ซึ่งเข้าขั้นวิกฤต เพราะฉะนั้นแล้วแผนสำรองของผม 1. เมื่อลูกค้าหายรายได้หด เราจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ ให้ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการอีกครั้ง เราจะสร้างจุดเด่นให้กับแบรนด์ เน้นการให้บริการ เสริมคุณภาพความสะดวกให้กับลูกค้า จะมีการตรวจสอบบริการหลังการขายอยู่เสมอ และเราจะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริการลูกค้า เพื่อสร้างประสิทธิภาพสูงสุดให้กับแอปพลิเคชัน และแผนสำรองในอนาคตอีกหนึ่งแผนก็คือ เราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์สินค้า และเพิ่มร้านค้ามาให้บริการได้ควบคุมทุกพื้นที่ และเราจะให้บริการแอปพลิเคชัน AIRLINE กระจายไปยังต่างประเทศ ให้ทุกคนบนโลกได้รู้จักแอปพลิเคชัน AIRLINE ที่เน้นการบริการความประทับใจ และความไวในการแก้ไขปัญหาของลูกค้าครับ
มาถึงขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชัน AIRLINE การใช้งานด้านในก็เหมือนกับเราสั่งซื้อของใน Shopee หรือ Lazada ประมาณนี้ครับ แต่จุดเด่นของเราก็คือจะอยู่ที่การให้บริการหลังการขาย ก็คือทีมงานช่างที่ลูกค้าสามารถติดต่อได้ 24 ชั่วโมง ที่พร้อมให้บริการลูกค้าด้วยความรวดเร็ว และปลอดภัยสำหรับลูกค้าและช่างผู้ให้บริการแม้จะอยู่ในช่วงเวลากลางคืน แอปพลิเคชันเราก็จะมีทีมงานแอดมินและเจ้าหน้าที่ ตรวจสอบตำแหน่งและสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่มีความเสี่ยง โดยการยืนยันตัวตนจากลูกค้า อีกครั้งก่อนลงพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของพนักงาน แอปพลิเคชันที่ดีมีคุณภาพจำเป็นที่จะต้องมีผู้บริหารและบุคลากรที่ดีมาดูแลระบบต่างๆ ภายในแอปพลิเคชัน และที่สำคัญคือการจัดการเรื่องการเงินและรายได้ของแอปพลิเคชัน AIRLINE ก็จะมีค่าใช้จ่ายภายในองค์กร ค่าเช่าอาคาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าสาธารณูปโภค ค่าทำความสะอาด และค่าสร้างแอปพลิเคชัน หรือระบบ iOS และ Android และรายได้หลักของแอปพลิเคชัน AIRLINE คือ ค่าคอมมิชชั่นครับ และก็ค่าธรรมเนียม ค่าโฆษณาร้าน Official และโฆษณาร้านทั่วไป และรายได้จากเงินดอกเบี้ยจากการหมุนเวียน และผ่อนสินค้าที่เกิดขึ้นภายในระบบ 1 เดือนแอปพลิเคชันจะได้ค่าคอมมิชชั่นร้อยละ 48% หรือ 1 ล้านบาท ค่าธรรมเนียมคิดเป็นร้อยละ 9%หรือ 200,000 บาท ค่าโฆษณาร้าน Official 24% หรือ 500,000 บาท ค่าร้านโฆษณาทั่วไป 12% หรือ 250,000 บาท ค่าดอกเบี้ยเงินผ่อนสินค้าคิดเป็น 5% หรือ 100,000 บาท และดอกเบี้ยจากเงินหมุนเวียนภายในระบบคิดเป็น 2% หรือ 50,000 บาท ภายใน 1 ปีแอปพลิเคชันจะทำยอดเงินได้ 25 ล้าน2แสนบาท และนำมาลบค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายใน 1 ปี เป็นจำนวนเงิน 10 ล้าน68,000 บาท แอปพลิเคชันของเราจะเหลือเงินอยู่ 15 ล้าน7แสน20,000 บาทต่อ 1 ปี